ที่ ยังทำงานการเมืองอยู่ทุกวันนี้ยังเล่นต่ออยู่เมื่อกี้ลืมพูดไปก็ต้องเอาทักษิณเข้าคุกให้ได้แล้วก่อนกูไม่ตามได้ไงเนี่ยยังเล่นการเมืองอยู่ก็ว่าอย่างเงี้ยนะไม่งั้นทักษิณเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งหน้าได้เสียงข้างมากกูออกกฎหมายฝ่ายเดียวเป็น อันตรายต่อสถาบันเข้าใจไหมคนก็บอกโกงพูดได้ไงโกงพ่อมึงก็มึงไม่โกงแล้วศาลก็จะจำคุกมึงเหรอ นะครับก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ จะตัดสินใจก็หนีได้ตั้งแต่วันนี้เลย
บอกหนูลีเขานะ ให้หนูลีทำตัวดีๆพูดจาดีๆหน่อย
ค่ะ
เผื่อจะได้เป็นรองนายกเขาบ้าง
อืม ก่อนหน้านี้มีการทาบทามหรือมาขอเป็นรองนายกไหม
เคยฮะเคยแต่ว่าก็หลังจากนั้นก็เลยโกรธกันไป ก็ไม่เป็นไรบอกให้หนูเขาใจเย็นๆนะ
มองว่าเป็นความแค้นส่วนตัวถึงได้ออกมาพูด
ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าลอจิกมันคืออะไร นะมันก็ไม่เข้าใจ บางทีผมก็อย่างเงี้ยถูกเข้าใจผิดเป็นเรื่องธรรมดา